ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับ อยู่กับช่อง FC AUDIO ครับวันนี้ก็สิมา รีวิวครับนี่ครับมิก ยี่ห้อนี้ครับ ALTO เอ็ม เอ็ก หนึ่งสี่ศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ ครับเพิ่งได้มาครับ ตัวนี้สภาพยัง สวยๆอยู่ครับ อ่ะ นะครับตัวนี้เป็น ตัว C Mono นะครับสองสเตอร์นะครับ ไล่มาจากด้านบนนะครับจะเป็นช่องไม้นะครับ ไม้แบบ นี่นะครับ เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แล้วก็สิมีช่องไล่นะครับ ช่อง insert นะครับ ตัวนี้สิเป็น gain นะครับ gain สำหรับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวนี้นะครับ ตัวมาสิเป็น low cut นะครับ low cut ที่เจ็ดสิบห้าเฮิรตซ์นะครับ low cut นี่ใส่สำหรับตัดเสียงเบสนะครับที่ต่ำกว่าเจ็ดสิบห้าเฮิรตซ์ลงมานะครับ กดลงไปมันก็จะตัดออกเลยนะครับ ต่อมาสิเป็นภาค อี คิว ครับ ตัวนี้สิเป็น high ครับตัวเสียงแหลมครับ ต่อมาสิเป็น mid ครับเสียงกลาง low ครับเสียงเบสต่อมาสิเป็น aux ครับ aux ประจำ channel ครับตัวนี้ สีขาวๆนะครับ ตัวนี้สิเป็น เอฟเฟกต์นะครับ volume effect ประจำ channel นะครับ ต่อมาสิเป็น pan นะครับ pan ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะครับ สิเป็น volume ประจำ channel นะครับ volume main นะครับ volume ใหญ่นะครับ สีคือกันทั้งหมดนะครับ ก็สีมา เป็น สองช่องนี้นะครับสองช่องสเตอร์นะครับสเตอร์ช่องนี้เป็นช่องหาทับหกนะครับ สีมี เอ่อแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับแล้วก็ เป็นสองสเตอร์ครับสเตอร์อีกนะครับ สีมี gain นะครับ นะตัวนี้สิเป็นแจ็คนะครับ ที อาร์ เอส สีคือกันนะครับผัก นี่นะครับ แล้วก็มาช่อง เจ็ดทับแปดนะครับ สิเป็นช่องสองช่องนะครับเจ็ดทับแปดนี่สิมีเฉพาะ ที อาร์ เอส นะครับเฉพาะแจ็คโฟนนะครับที่ผมเสียบอยู่ตอนนี้นะครับ ภาค output นะครับก็สิเป็นนี่ครับ volume main นะครับ main mix level นะครับ สิเป็น volume ใหญ่ๆจังซี่นะครับ แปลกหูแปลกตาดีพี่น้อง ต่อมาก็สิเป็นเอฟเฟกต์นะครับ ตัวข้างบนนี้สิเป็นเลือกโปรแกรมนะครับ ตัวข้างล่างนี่เป็นเสียงตามนะครับ ตัวนี้สิเป็น mute effect ครับ กดลงกันขึ้นแดงๆเอฟเฟกต์สิบ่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 ดังครับ มาตัวนี้สิเป็น aux นะครับ aux ทับ ดี เอฟ เอ็กซ์ to aux หนึ่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ออกมาอยู่ที่ aux หนึ่งนะครับ อันนี้ก็บ่รู้นะครับ เพราะว่าท่านได้ใส่นะครับบ่ได้สืบข้อมูลมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเร่งเอฟเฟกต์นะครับ เขามายัง ตัวนี้นะครับเร่งตัวนี้เร่งตัวนี้นะครับจังสิดังนะครับ ภาค output ก็สิมี main out ครับ main ใหญ่ครับ main ตัวนี้ครับเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ ครับ แล้วก็ main ที่เป็น ที อาร์ เอส ครับ ฝั่งนี้ก็สิมี นี่นะครับ มี jack phone มี aux send นะครับ สเตอริโอนะครับ ดี พี เอส Foot Switch นะครับ หูฟังนะครับ ตัวนี้ก็สิประมาณนี้นะครับ ALTO นะครับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้สิเป็น Tape in out นะครับ Tape in tape out นะครับ ตัวนี้สิเอา สัญญาณเสียงออกไปบันทึกแล้วกับ return เข้ามานะครับ ถือว่าถือในขออภัยครับพี่น้องครับ บ่ได้สืบข้อมูลมาครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ฟังครับ เสียงที่ได้ยินในตอนนี้เป็นเสียงจาก นี่ครับตู้ลำโพงอยู่ข้างหลังครับ บ่สามารถเปิดเพลงได้นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับ เดี๋ยวฟังฟังเสียงข้างหน้าครับ เรื่องเสียงนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่ผมใส่ไปเพิ่งขายไปนะครับ เบิ่งคลิปก่อนๆก็สิเห็นนะครับ ตัวนั้นเรื่องเสียงกลางแหลมนะครับสิบ่ใสส่ำตัวนี้นะครับ ตัวนี้สิใสกว่านะครับ ผมบ่บอกนะครับ ยี่ห้อที่ผมขายไปยี่ห้อหยังครับ กลับไปเบิ่งเอานะครับ แต่ตัวนี้ เบสสิแข็งกว่าตัวนั้นนะครับ ตัวนั้นเบสสินิ่มกว่าตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมสิลองเอฟเฟกต์ให้เบิ่งนะครับ ผมต่อไมค์ไปแล้ว ต่อ channel นี้นะครับ เช็ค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 ทดสอบเช็คหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็ค อี คิว ผมก็ไว้ส่ำนี้นะครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์ตัวนี้ดีดีกว่าตัวก่อนนะครับ ตัวที่ผมใส่ตัวก่อนนะครับ ดีกว่านะครับ เอฟเฟกต์หวานกว่านะครับ ตัวนั้นเอฟเฟกต์มันสิฟุ้งแฮงโพดครับ มันฟุ้งแฮงแล้วเวลาเราร้องครับ เวลาเราเว้าเนี่ยครับ มันสิหมุนเลยครับ เสียงที่ออกมา ตัวนี้เอฟเฟกต์สิตามเสียงนะครับ เสียงสิดีกว่าหวานกว่านะครับ เดี๋ยวผมบอกให้ฟังทีหนึ่งครับ เช็คเช็คทดสอบทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คเช็คนี่นะครับ เสียงนี่สิใสนะครับ ผมปรับไว้อันนี้เป็นเบอร์ เดี๋ยวผมยับก่อน เบอร์ห้านะครับ เสียงตามนี่สิเป็นเบอร์สามนะครับ ข้างบนนี่เบอร์ห้านะครับ เสียงตามนี่เบอร์สามนะครับ สำหรับมิกตัวนี้ก็สิหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งสี่ศูนย์ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ข้างหน้าก็สิมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ แล้วก็ตัวนี้สิเป็นสวิตช์ phantom นะครับ จ่ายไฟสี่สิบแปดโวลต์มา เรียกว่าตัวนี้นะครับ เพื่อใส่กับไมค์คอนเดนเซอร์ที่บ่มีไฟเลี้ยงนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับ ตัวนี้ขายนะครับ ขายขายคือกันนะครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงอีกครับ ปาก อี คิว สิประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาฟังเสียงเดี๋ยวผมสิแฟตไว้เลย เสียงมาตัดคอร์ดแค่นี้นะครับ ฟังฟังเสียงสดๆครับ สิประมาณนี้นะครับ สำหรับใส่กับงานเครื่องไฟผมว่าโอเคนะครับ เพราะเอฟเฟกต์นี่หวานนะครับ เอฟเฟกต์หวานนี่ดีนะครับ กลางแรมก็ นี่ครับ เปิดอยู่ตอนนี้นะครับ ผมแฟตไว้เลยเสียงกับเสียงดีนะครับ ตัวนี้ ไม่ผมใส่ไม้สายนะครับเทสมาหัน โอ้ยกับคอร์ดกับ ตัวเดิมครับ ว่าเป็นยังไงนะครับกับตัวที่ผมขายไปนะครับ ผมว่าตัวนี้เสียงดีกว่านะครับ ถามว่ามือหนึ่งตัวไหนราคาแพงกว่ากัน ก็ใกล้เคียงกันนะครับ สี่พัน ไปปลายซ้ำกันนะครับมือหนึ่งนะครับสำหรับมือหนึ่งนะ สำหรับมือสองผู้ใดหาได้ถือๆก็ถือว่าโอเคนะครับตัวที่ผมขายไปกับหก channel กันนะแต่ตัวนั้นสิมี บลูทูธเข้ามานะครับบลูทูธเอฟเฟกต์แต่ตัวนี้ออกมาก่อนตั้งแต่สมัยใดแล้วบูนะครับเป็นของขลังแล้วพี่น้อง ก็ถือว่า บ่แพ้ของใหม่ๆนะครับบ่แพ้เลยล่ะนะครับใส่ดี เสียงดีเหมือนกันนะครับ สำหรับเกียร์เอาพุทก็ไว้ประมาณนี้ นะครับ ใส่ง่ายนะครับเสียงดีตัวนี้มันข้อดีอย่างนึงมีช่อง insert นะครับตัวที่ผมขายไปบ่มีช่อง insert นะครับ insert นี่สิดีนะครับเวลาเราใส่ไมค์จังซี่นะครับ อยาก insert คอมเพรสเซอร์เข้ามาเข้าช่องนี้เลยนะครับ insert อี คิว insert คอมเพรสเซอร์นะครับเพื่อใส่กับไมค์นะครับ insert effect นอกนะครับ แล้วก็วนมาเข้า ช่อง insert เลยนะครับสีดีกว่านะครับ สีดีกว่าบ่มีนะครับเวลาขันขันบ่มีเราต้องเอาไมค์ไปเข้า คอมเพรสเซอร์หรือว่าไมค์ไปเข้าเอฟเฟกต์นะครับจังสิ เข้ามาช่อง line in นะครับสำหรับมีที่บ่มี insert นะครับตัวนี้มี insert ก็สิดี ในเรื่อง ที่เรา insert อุปกรณ์ข้างนอกนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็สิมี ตัวนี้นะครับ insert นะครับ สำหรับมิกบางตัวซุมแม่ไม้ซุมนี้บ่มีนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คนใส่นะครับสำหรับผมผม ใส่แบบมี insert นะครับ พอไปงานบางงานผมต้อง insert เอ่อคอมเพรสเซอร์นะครับพอได้ใส่ไมค์หลายตัวนะครับ insert คอมเพรสเซอร์หรือ insert เอฟเฟกต์จากข้างนอกนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับสำหรับมิกตัวนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ